เอาคนหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ย
เวง
โหยแค่มาอย่างไวอ่ะ
ไม่ผม
เอาเหรอ
ผมเปลี่ยนชื่อมาชื่อแรกที่
ส่งมาให้หน่อยดิ
แป๊บนะ
อย่าลืมใช้แมสกันด้วยนะครับ
ผมเพิ่มรับหน่อยครับ
เดี๋ยวนี้โควิดมันผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะ
ใช่พัฒนาสายพันธุ์
ไฮเทคเกิน
โควิดมันพัฒนา
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใครจะเล่นด้วยนะ มีใครบ้าง
ก่อนพี่กรณ์
อันนี้เข้ามาแล้วนะ
เราดูชื่อผมในเกมพี่
โอเค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นด้วยเดี๋ยวกูเล่นด้วย
มึงเข้ามาครับ
เค้กมา
เข้ามาครับไอ้เหี้ยก่อน
เอ้ยคนเยอะดีว่ะเฮ้ยเพี้ยวว่ะ
เดี๋ยวกูดูเช็คเอิร์ธ
ส่งลิงก์ฝากส่งลิงก์เลยครับ
รูปมันจะอุบาทหน่อยนะไม่เคยวาดรูปในคอมเลยอะ
เฮ้ยใครมีปากกาบ้างไว้เฮีย
เฮ้ย
เอาปากกา
ผมเสียบเมาส์ปากกาละ
โอ้โหไอ้เฮียนี่โกงไอ้เฮียนี่โกงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า
ขี้โกงขี้โกง
โกงอย่าเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
ว่าเราควรไปห้องเล่นเกมกันหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่พี่มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ก็ไปเถอะไปให้สุดเลย
โอเคไปให้สุด
แล้วถ้ามีคนเล่นในไอ
เล่นกี่คนนะหกฮะ
หกคนหกคน
โอเค
Let's
อ่ะพี่กรณ์เข้ามาแล้วเหรอ
ปั๊บยังไม่เข้า
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนพี่กรณ์เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เปล่าพี่เขาส่งลิงก์มาให้ผมอ่ะ
อ่า
อายุ15ครับอายุ15
มันไม่มีแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
เอ้าใช่เหรอ
เอายัง
กดไม่รู้อ่ะ
ยัง
เมื่อกี้เหมือนมันเป็นได้นะ
อ๋อ
เลยไม่มีคนเริ่ม
พี่กรณ์เข้ามาดิ
ลอกเลียนแบบลอกเลียนแบบ
นะ
ลอกเลียนแบบวาดเหมือนสนุก
เข้ามายังผมส่งให้ละทางส่วนตัว
พร้อมยังครับทุกคนยัง
เหลือใครครับเหลือใครครับ
เดี๋ยวกู
เร็วๆเลยเร็วๆเลยไอ้เหี้ยกรณ์
เอาเฮ้ย
เหมือนชื่อเลยอ่ะเขาอ่านชื่อหรือเปล่า ชื่อเขาเขียน
ใช่ครับชื่อผมชื่อผม
ไม่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เออไปไปไป
โอ้
ได้
โอ้ชื่อเอิร์ธเหมือนไอ้เด็กคนนั้นเลยที่ไปแกล้งใน Roblox
ไอ้คน
ไปครับ
ครบไหม
The Big
ไปเลยไปเลย
เอาแล้วใครเปิด stream อ่ะเดี๋ยวผมก็เห็นหมด
ไม่เป็นไรเขาไม่ดูก็อย่าพลิกไปดูสิ
เออนี่กันนะ
วาด
ว่าอะไรดี
วาดฉาก
วาด
เพื่อให้คนเพื่ออธิบายให้คนอื่น
ว่าโอ้โห
ให้คนอื่นเขาวาดแล้วก็คนอื่นเขาจะวาดให้แบบวาดอะไรก็ได้อะแล้วคนอื่นจะวาดตามแล้วมาดูกันว่า ตอนจบเกมอะว่าวาดเหมือนหรือเปล่าสวัสดีครับใครมาเนี่ย
สวัสดีครับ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 
เดี๋ยว
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
วาดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อะไรก็ได้
แต่วาดสวยเยอะเกินนะ
ไปแน่
ไม่นะแชร์นะ
รับรองพวกมึงรู้แน่นอนว่ามันคืออะไร
แต่อย่าวาดสวยเกินด้วยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันวาดไม่ได้
นี่เสร็จแล้ว
เฮ้ยวาดเร็วจังเลย
เฮ้ยเร็วเกินมันต้องคิด
เขาวาดเร็วจัง
เออกูแก้ก็ได้แก้ได้แต่มันยากกว่า
กูไม่ลงรายละเอียดเยอะกูไม่ลงรายละเอียดเยอะดีกว่า
อ่ะเรียบร้อย
เอาง่ายๆเนาะ
ใช่หรือว่าจะลงรายละเอียดเยอะแกล้งเพื่อนให้มันวาดไม่ได้ก็แล้วแต่
ฉากให้วาดมันน้อยเดียวเองอะทำไมวะโทรศัพท์เล็ก
เฮ้ยกูวาดผิดอ๋ออะไรเนี่ยเละเลย
เออมึงรู้หรอกว่ากูวาดรูปอะไร
เพราะว่าช้ามัน
ผมเห็นรูปรถใครก็ไม่รู้
อุ้ยเวลาให้เยอะอะใช้ไม่คุ้มเลย
เดี๋ยวตอนหลังๆเดี๋ยวตอนหลังมันก็เหลือน้อย
ว่ากูวาดอะไรมึงต้องเดาแล้วล่ะ
เดาไม่เดาขี้เกียจก่อน
นี่เดา
เอา
กูวาดง่ายขนาดนี้ไอ้เหี้ยถ้ามึงดูไม่ออกนะ
ทำไมหรอ
นี่ใกล้แต่แล้วอีกนิดนึง
ไม่คุ้มโอ้โหไม่น่า
วัด โอ้ยลืมเปลี่ยนถัง
โอเคแต่ละ
และ
เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยไหน
น่าเกลียดว่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละขอตกแต่งหน่อยแล้วกันเหลือกี่คนอ่ะเอาเสร็จแค่คนเดียว
โอ้อย่างนั้นวาดได้ยาวๆเลยอย่างเงี้ย
มัน
ถ้าเสร็จพร้อมกันหมดแล้วมันเวลามันจะนับไวขึ้นเรื่อยๆตอน
มันต้องมาจากจิตวิญญาณด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่เหรอครับถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วมันจะนับไวขึ้นเรื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่อะ
เราต่อไปเรื่อยๆมันจะไวขึ้น
รอบหลังแม่งโคตรเร็วเลยไม่มีเวลาให้วาดเลย
กูวาดเสร็จแล้วกูวาดเสร็จแล้วกูวาดเสร็จแล้ว
วาดตามวาดตาม
กูวาดเสร็จแล้ว
กูขนาดกูไม่ได้ลง detail เยอะนะเนี่ยแม่งอะไรวะ
กูวาดเสร็จแล้ว
ๆพี่
เวลามันไม่นับไวขึ้น
อันนี้เสร็จกี่คนแล้ว
เออ5 คนแล้ว ตรงที่มันเป็น1/7อ่ะ
คนน่าจะเยอะแหละเวลาเลยช้า
ว่าอย่างนั้น
เหลือ2 คนเหลือใครอ่ะ
ผมแล้วผม
อีกคนเดียวคนเดียวอีกคนเดียว
ครับไม่เป็นไรครับพวกเรารออยู่
โอเคผมเสร็จแล้วสวยมาก
โอ้โห
เช็คเอาว่ะเอาว่ะ
กะไม่วาดได้แล้วเนี่ยโอเค
แล้วทำไมผมเห็นเขาว่าคุยเอิร์ธเนี่ย
ก็แสดงว่าอย่างนั้นแหละ
ไอ้ยี่พิกรไอ้สัตว์
เออเหี้ยกูได้งานใครมาวะเนี่ย
จำไม่ได้แล้วอ่ะลืม
งานใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันย้อนกลับไปดูไม่ได้อ่ะ
ไหนใครได้ซูเปอร์แมนผม
ผมเอง
อ๋อเหรอ
กูได้ปืนใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูได้ตัวอะไรไม่รู้ว่ามันเป็นสีน้ำตาลอ่ะ
เปิด stream นะครับเปิด stream นะครับเปิดได้เปิด stream เลย
หวังว่าจะเหมือนนะ
ลืมเมื่อกี้ว่าอะไรวะ
เอ้ยไม่ได้
เฮ้ยซูเปอร์แมนว่ะ
ไม่ได้แล้วจ้า
เอ้ย
ผมว่าน่ารักไหมพี่ไนท์
อะไรวะเนี่ย
ได้แล้ว
พี่กรณ์เปิด stream มาครับ
กูได้ตัวอะไรมาไม่รู้ตัวสีน้ำตาลอะที่มันชูมือขึ้นอ่ะ
ฮะ
ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลยกูพยายามวาดอยู่เนี่ย
พี่ยกมือได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอาว่ะคนนี้เขาเหมือนว่ะ เฮ้ยเขามีผ้าคลุมด้วยเขามีผ้าคลุมด้วย
แล้วใครได้ตัวอักษรอ่ะ
กูครับไอ้สัตว์
เออยากเลยอะไรวะ
ควายเอ้ยแล้วทำไมอยู่ดีๆด่ากูแล้วโดนกูเฉย กูลั่นเลยอ่ะ
เหมือนเปียบ
เออว่ะเหมือนเปียบเนี่ยเหมือนเปียบ
หมดเวลาแล้ว
ไม่ลงรายละเอียดไม่ทัน
ตัวนะ
เอา
จำไม่ได้ สมองตัน
รักนะครับด้วย
เออ
ซูเปอร์แมนว่ะ
อะไรวะเนี่ยเออ เอ้า
เอาย้อนไม่ทันนะ
เออจำมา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 เออไอ้สัตว์ไม่ทัน
โอ้
ใครอะไรใครเขียนแล้ววะน่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยสไปเดอร์แมนเหรอวะ
เลยของกูรู้แล้วใครเขาเอง
อ๋อเหรอ
เท่ไหมสไปเดอร์แมนเท่มาก
ยังไงนะวงกลม แล้วก็มีห้าแฉกเหรอวะ ยังไงวะ
เฮ้ยอย่าบอกเลยว่าจะได้บรรลุตอนท้ายเกมว่าของใครของใครบ้าง
เหลือเวลานิดเดียวนะครับ
โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยนี่
อันนี้เวลามันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเวลาในเกมมันจะเร็วขึ้นเรื่อย
เร็วเกิน
What the fuck
เวลา
เฮ้ยผมเปลี่ยนไม่ทันว่ะ
เวลา
ๆเฮ้ยแย่แล้วไอ้ทันทัน
เฮ้ย
เอ้ยชิบหายแล้ว
เร็วมาก
ไม่ต้องลง detail ไม่ทันลง detail ไม่ทัน
ลงเหี้ยอะไรไม่ทันเลย
เฮ้ยแม่งเหมือนหน้า Windows เลยอะ <laughs> เดี๋ยวละ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
โอ้ย
โอ้โหปืนหัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
easy หลังๆมันเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ปืนเหี้ยอะไรเป็นเหลี่ยมขนาดนี้
แต่ละคน
ไม่มีเสาไฟฟ้าด้วยนะ
จำสิ่งที่วาด โอ้โหไอ้เหี้ย
กูจำได้แค่นี้แหละ หลังๆงานมันจะเริ่มชุยขึ้นเรื่อย
ไวว่ะ
เอาหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ยเกิน
ไวมากยังไม่ทันทำเลย
คุยคุย
ๆไอ้ก็บ่นช้าตอนแรก
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โอเคโอเค
อะไรวะ
อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
อะไรวะเนี่ย
ผมได้ this is car
R32
อะไรอ่ะมันคืออะไรวะ
เรียบร้อย
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะตอนนี้กูว่าอะไรอยู่ไม่รู้นะเฮ้ยชิบหายพูดผิดแย่แล้ว
จอโทรศัพท์เล็ก
โอ้ยหมดแล้ววะเว้ย
อีกนิดเดียวยังไม่หมดยังไม่หมดได้อีกนิดนึง
อันนี้ง่ายไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูลงหน้าไม่ทัน
เฮีย
อะไรวะเนี่ย อะไรเป็นเส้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 น
เฮ้ยนี่ง่ายอันนี้ง่ายอยู่
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะของผมเสร็จแล้ว
หลังๆมันจะเริ่มชุยขึ้นเรื่อย
เอ้ยแล้วอะไรมันเป็นเส้นๆวะ แล้วทำไมทีนี้มันนานนะพี่
เอาเฮ้ยไอ้เฮียใครส่งอะไรมาคุยก่อน กูรู้เลยใครไอ้เฮีย
ๆแล้ว
อะไรคุยอะไร
เฮ้ยอะไรวะไม่ทันไม่ทัน
อ่ะ
เร็วๆเหลืออีกนิดนึงทันอยู่
ไม่ใช่สีนี้
อะไรอ่ะเอาตัวรับตารับตาชูพักยูอะไรวะ
ภาพ ภาพอะไร
เสร็จแล้ว
ตัวไอ้เหี้ยเนี่ย
ทุกคนดูตั้งใจวาดมาก
ดูอะไรไม่ออกเลย
เร็ว
คุยเล็ก
ใช่ภาพนี้ไหม
กูเดี๋ยว
เออ
เอาครบแล้วเหรอ
อ่ะครบแล้วมาดูผลงานดีกว่า
โคตรเหี้ยเลย
อะไรเนี่ยโอ้โหไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยของผมไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย
โอ้โอ้และเอาและดูไอ้กอนมาดิ
เอ้ยนี่กู
ไอ้กอนโคตรช่วย
ไอเราก็วาดเสมือน
เออ
ใครว่านิ้ว
อันนี้
นี่ไง
โอ้โห
ว่าตาม
โคตรทุเรศ
ว่า
แล้วดู
ก็คือวาดตามอ่ะ
แล้วดูตอนสุดท้าย
ลงรายละเอียดไม่ทัน
ไอ้เหี้ย ว่าตกว่า เออเนี่ยผมวาดเหมือนนะเว้ยผมวาดเหมือนนะ
ท้ายดี
ลงแขนไม่ทัน
หลอกกับพ่อมึงมาดู
ตัวคนกิ้งขวา
อันนี้โอเคอันนี้โอเคผมว่าได้
อันนี้วาดดูง่ายดูว่าเป็นรถ
มันไปตั้งแต่แรกแล้วอะ
เอานี่แล้วดูลงสีก็ผิด
เฮ้ยผมว่าผมวาดสวย
เอากูลงสีผิดด้านนะสัตว์
ผมว่าสวยอยู่
เย็ดแค่
แค่ธรรมดาไอ้เหี้ยกอน
โอ้ยสวยโอ้ย
โอ้ย
สีเขียว
ไอ้เหี้ยรถกู
ดูไอ้เหี้ยกอนวาดสมเพศ
เฮ้ยชอบฮาดีฮาดี
อ้าวสวยปุ๊บว่ะ
เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย
คืออะไรวะเนี่ยผมก็ว่าปืนเหี้ยแม่งมี
โอ้ไม่เหมือนเลย แล้วเนี่ย
รักนะครับ
คนวาดก่อนอะงง แล้วคนวาดตามอะ
เนี่ยผมวาดต่อจากอันเนี้ยโคตรทุเรศ
เก่งรักนะครับทุกคนเลยอ่ะ
เขียนคำมาด้วย
เคยเลยหลอกไปเรื่อย
เลย
ดูไอ้กอนวาดดูบูยอยอ
โอ้โห
หลังๆไม่ลง
นะมันต้องมีสัญญาณ
หลังๆไม่ลงสีอ่ะ
ว่าอะไรไปเนี่ย
แก้วไง
มาแล้วพี่วาดสวย
โอ้โหแล้วดู
โอ้โห
กูจะเก็บรายละเอียดยังไงทัน
วาดอย่างสวย
ไม่ได้
อันนี้ดีอันนี้เหมือน
ได้
ที่แหละของกูเว้ย
ไม่ได้ผมไม่ได้วาดอันนี้วะทำไมผมไม่ได้วาด
เหมือนกัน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 
อันนี้กูได้วาดอยู่
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ไม่ได้วาด
ว่าแล้ว
ไม่ได้วาด
จริงมันได้วาดทุกคนแหละแต่ว่ามันเละมาเรื่อยๆดูดิ
ไม่มีเหมือนเดิม
ดูดิไอ้เหี้ยต้องบกเลยมึงวาดรูปอ่ะเอิร์ธ
ต้นฉบับอย่างสวย
มึงเลยไอ้กอน
ต้นฉบับอย่างสวยอ่ะ
เอฟก็ทุเรศอะแต่ละคนเฮ้ยอัน
และอันเนี้ย
อันนี้ผมได้อันนี้ผมได้
งงจำปากไม่ได้แล้วดูเหมือนมาก
เฮ้ย
ผมว่าต้นฉบับได้
เฮ้ย
อันนี้เหมือนมาก เวลามันน้อย <laughs> ตอบแค่นี้
วิวาดโคตรเหมือนน่ะเฮ้ยทำได้ไงวะ
เฮ้ยผมว่าถึงคนสุดท้ายอันนี้โอเค
ลง detail ไม่ทัน
ไอ้
ไม่เหมือนกันเลย
แม่งมาพิมพ์เนี้ยแล้วด้วยก่อนไอ้มึงวาดเหี้ย
ลง detail ไว้ทัน
ตัวเหี้ยอะไรอะ พันธุ์กูตอนแรกก็สไปเดอร์แมน
อุตส่าห์ทำให้มันจำง่ายแล้วเพราะว่าสไปเดอร์แมนใครๆก็รู้
อันนี้ของผมผมว่าสวยมาก
เช็คเอา
อันนี้มันได้ไป
ชอบ
เฮ้ยแต่รูปแรกอะ
ก็ไม่เคยวาดภาพซูเปอร์แมน
ไม่มีภาพซูเปอร์แมนไม่ใช่เหรอ
มีอ่ะดู เด็กกูรู้ละ
กูรู้ละ
กูรู้ละ
รู้ละ
กูรู้แล้วว่าใคร
โอเค
ว่าอะไรมันเละ
ไอ้เหี้ยเลยไอ้สัส
แล้วก็คิดว่าใครยืนอยู่หน้าต่าง
เปียงคาเลย
แล้วเนี่ยหน้าต่างมาก
เหมือนคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างจริงๆ
สุดท้ายเนี่ยคนง่ายเลย
โอ้โหพี่วาดสวยทุกรูปเลยอ่ะ
มันมีไอ้กอนอะไอ้กอนไอ้คิดแล้วดูมันปะ
อ๋อ
ควยพ่อไงกอนไอ้เหี้ย
อันสุดท้ายเลยคนง่าย
กูก็ว่าตามไม่ทัน
ไม่รู้วาดตาม
แล้วทุกคนก็ตาม
สมเพศนึงอ่ะ
โอ้ยลายมือสวยลายมือสวยลายมือสวย
กูพอใจว่ะ
อุ้ยอุ้ยลายมือสวย
เยี่ยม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 
อุ้ยดีอะลายมือสวยอยู่
โอ้ย
เฮ้ยเล็กนิดเดียวอย่าพูด ลืมไม่ทัน
เอา
เออดีดีดีชอบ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 
โอเคพอละทุกคน ขอบคุณมากสนุกดี
ต่อได้นะต่อได้นะผม
ตาย
กูจะตายเลย
เราจะตาย
ต่อได้นะต่อได้นะ
ได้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 
ผม
เอาแซนด์วิชไป
พี่เขาไปละพี่เขาวาดจะโคตรสวยเลยพี่เขาไม่เนี้ย
เอา
อธิบายภาพวาดเหรอ
กูจะตายเฮีย
อวกาศอาบแดดในอวกาศ
ให้ตั้งเรื่องราว
อ๋อเริ่มเรื่องราว
กูจะเริ่มเรื่องยังไงวะ
เอออันนี้ก็มันดูนะ
คืออะไรวะจะเริ่มยังไงดีวะ เอ่อ
แต่งเรื่องแต่งเรื่องแล้วก็มา
ไงดีวะไอ้เหี้ยเริ่มเรื่อง
แล้วเดี๋ยวมาไทย เดี๋ยวมาไทยตอนไทย
โอเคเรียบร้อย
เอ้าเชี่ยไวเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยไว
อ๋ออันนี้เมตตามโจทย์เฉยๆครับ
โอเค มาอันนี้คือให้เราสร้างเรื่องอะไรก็ได้ขึ้นมา เพื่อให้เป็นแบบในการวาดอะไรวะเนี่ย ไก่สายลุง
แล้วใครเขาตั้งชื่อกกกไว้
ที่สู้กับสไปเดอร์แมน
โอ้คนหนึ่งอยากกินพิซซ่า ไข่อยู่ไอ้เหี้ย
มึงวาดไก่สี่ตัวเลย
ได้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่
กูว่ามีไก่เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โจทย์โคตรเหี้ยเลย
ไอ้กระโปรงต้องหัวเกรียนใช่ไหม
กูบอกเลยนะโจทย์กูเหี้ยสุดแล้วในเนี้ยแม่งไม่รู้ใครเขียนอะ ไอ้เหี้ยกูต้องวาดยังไงวะ
ตามที่คิดนั่นแหละคิดว่า
เรามีข้อต่อกี่ข้อวะพี่ที่แขนอ่ะ
<laughs>
กูข
หลายข้อหลายข้อ เลยกอไก่ห้าตัวที่มันเหี้ยอะไรวะ กูจะวาดไงอ่ะ วาดไฮด้าแม่งอะไรเหี้ย
สนุกดีวะ ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้ว
ำเฮ้ยผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วกูอยากดูของคนอื่นว่ะ
เฮ้ยรอกูก่อนรอกูก่อนงานกู
อันนี้คือมันให้วาดทุกคนเลยหรือว่าอะไร
ทุกคน
ไก่ใส่สู้กับสไปเดอร์แมน
ก็วาดในสิ่งที่คนอื่นเขาวาดอะแบบเขาตั้งโจทย์ว่าอะไรเราก็ต้องวาดนั้นอะ
ไก่ตายเรื่องสู้กับซูเปอร์เอ้ยสู้กับสไปเดอร์แมน
เนี่ยต่อไปได้มาเนี่ยแมงมุม
มดไอ้เหี้ย
ขึ้นบนเป็นแมงขึ้นบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นแมงมุม
มดเนี่ยพี่
<laughs> เหมือนมดเห็นไหมมันจะเหมือนมดด้วยเลยอ้าวเออนี่คือหลัง
เฮ้ยผมวาดสวย
ฟ้า อ้าว
ใครมันตั้งโจทย์เหี้ยกอไก่เหี้ยดีวะ
โอเค
แต่เลยรู้ไม่รู้เรื่อง
ก็วาด สีแดง
พี่กรณ์ได้โจทย์อะไร
อย่างนี้ดิ
นานจัง
เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
โจทย์โคตรเหี้ย
เวลาเยอะๆเฮ้ยแย่ละ
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
แย่แล้ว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 ลงสีลงสีให้มันไปสายลุงเร็วเข้า
เสียไปใส่ เอาแล้วไปกับตอนแคนาดาเป็นแบบนั้นอ่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เอ้ยมึงอย่ามาแอบดูเดี๋ยวเฮ้ย
ไว้ก็พี่เปิด stream ไว้ ไปปิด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 ผมว่าปิดดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ลำดึงก็ดึง เดี๋ยววาดรูป
หมดเวลาหมด
แล้วหมดเวลาแล้ว
โอเค
ไอ้ว่าอะไรอ่ะ
เราทำซ้ำขึ้นมาอะไรเนี่ยเสียโอริมสากรู้ละ
ไปทำภาพวาด ขึ้นมา
เออใครเขาวาดวด
ไอ้เหี้ยกูได้ทะเล
อ๋อ
จะไปได้แมวมันสมมติได้ยังไก่หลากสี
ให้ได้กกกกกก
ไอ้กี่ไง
ไม่กูไม่ได้เขียนใครก็ไม่รู้
อะไรมันคืออะไรอ่ะอะไรวะ
วะกกก
ไม่รู้ใครเขาตั้งล่ะ
ไอ้เหี้ยก่อนหรือเปล่า
ก็ไอ้เหี้ยละ
ไม่กู ลืมไม่นี่ไปแล้วนี่ไง นี่น่าเป็นพิซซ่า เท่ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
นี่เฮ้ยซากิเพื่อนรัก
ฮะ
เว้ย
อะไรวะ นั่นรูปเองกับเพื่อนเองเชื่อที่กอดกันนะข้าจำได้ข้าถ่ายรูปให้เองอยู่
เฮ้ยใช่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 ก็กอดกันไม่ใช่
เออแล้วนี่ซาบซึ้ง
ก็กอดกันไม่ใช่ไง
ไม่เราถ่ายรูปให้แกก็แกบอกให้เราถ่าย ก็วันนั้นแกบอกแกเจอเนื้อคู่แกเลยลองกอดหน่อยเราก็ถ่ายรูปให้แก
เฮ้ยนอนอยู่
ฮะ
วันนั้นน่ะเป็นวันที่แกไปขโมยหมาใครมากินก็ไม่รู้
บ้านเลี้ยงแมว
เอาเหรอ
แมวตัวใหญ่ไหม
เล็ก
แมวเท่าไหร่อ่ะ49 56
โอ้โห
59 59
59เลย
โอ้โห
นี่จุกกันแน่บอกเลยนะเนี่ยแหกนะบอกเลย
มัดตีรวมกันในสัตว์
บอกนะแหกนะ
เออลงสี
คืออะไรวะ
กูลงสี
อันนี้คือวาดอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว
ประมาณนี้แหละมั้งน่าจะประมาณนี้
เออเจอกัน
ริมสระมันต้องมีผู้หญิงโป๊ด้วย
กูวาดฟัน
ซากิมะโซกุรุอาคุรุตุเจอกัน
เดี๋ยวกูวาดฟันให้ด้วยแล้วกัน อ๋อคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามา
อันนี้มีคนเว้นไว้เหรอ
จำรายละเอียดไม่ได้อะมันไม่มีให้แบบย้อนกลับไปดูอะ
กู เหี้ยอะไรแบบ
แล้วโอ้โหผมเหมือนมาก
ใช้เวลาทุกวินาทีให้มีประโยชน์
จริงครับ
เติมจุดแปะ แปะ
หมดเวลา
อะไรวะเนี่ย
สวยเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันจะเป็นไก่มันก็ไม่ใช่อ่ะ
เวลามันก็ตั้งเยอะแม่งวาดโคตรชุ่ยเลย ใครวะ
ไอ
ผมวาดไม่ช่วย
ไออะไรวะ
ประมาณนี้ก็ตัวเป็นแบบนี้
เดี๋ยวกูจะไก่หรืออะไรวะ
เดี๋ยวจะเสริมความเท่มึงเองน้อง
เขาก็ไก่ล้านตัวแน่เลย
เขาตั้งโจทย์ส้นตีนไว้นะ
ตั้งจู่กูทำลายอ่ะ
เหมือนคิดอะไรไม่ออกแล้วปิดใจรัวๆแม่งเลยเฮ้ยตามันตามันแบบ
ไม่เชื่อ
ตาบอดไปซะเรียบร้อยเสร็จแล้ว
หลังๆมาใหม่เวลามันก็ให้เยอะทำไมมันช่วยอย่างไรอ่ะ
เสร็จแล้ว
ว่าอย่างน้อยลงสีให้เขาก็ได้
กูลงเลยก็สีเขาลงมาแค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวกูเพิ่มจมูกกับปากให้ก็ได้ อ่ะให้เวลาทุกอย่างมันคุ้มค่าอ่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนสีผมไว้ด้วยอ่ะ
ใครทำอะไร
โง่โดนกูหลอกควายเอ้ย
กูเขียนพื้นหลังให้เอาเข้าไปวาดพื้นหลังให้
กูก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน กูยึดแม่มึงมาแล้ว
อุ้ย
โอ้
ควายโง่โดนกูหลอกควายเอ้ยควายโง่โดนกูหลอกควายเอ้ย
เออไอควายไอ้งูไอควายไอ้งู
เสร็จละนี่เติมให้มันเท่ขึ้นเสร็จละหลังๆมัน
เฮ้ยอันนี้ง่าย
อะไร
โอ้โห
ขำเชี่ยวะ
ว่ากูเจอกอกอละ
กูไม่เชื่อ
อันนี้น่าจะเป็นโจทย์นี้น่ะเลยสไปเดอร์แมนแน่เลย
เฮ้ยตอนนี้มันเหลือเป็นอะไรแล้ววะ
กูไม่เชื่อ
ไอ้โจทย์ที่มันสร้างสรรค์แล้วมันไม่ตายหรอกเลย
โจทย์กูโคตรสร้างสรรค์เลยเว้ยเอาใครออกอ่ะ
โจทย์นี่
เออเดี๋ยวคนที่เขาเป็นรูปอนิเมะที่เขาอยู่กับเราตั้งนานแล้ว
แต่ก็ไม่พูดเลย
อ้าวเอาจอดำเลยกูผิดอ้าว
วายอ่ะกูเขียนกอไก่อย่างนี้แล้วกันกอไก่กูเขียนงี้กอไก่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 
หรือว่าไม่ทันนั้นเดี๋ยว
มึงไม่ต้องจริง <laughs> มันไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ไอ้เหี้ยทำไมมึงจริงจังจังวะ
ยัง
เติมตาเติมขาให้ลง detail ไม่ทำให้ภาพมันเท่กว่าเดิมเสียงอะไร
น่าจะแบบนี้แหละที่จำได้
ไม่ใครซ่าวะไม่ใครซ่า
ไม่ผมเปล่า
หายแล้ว
โอเค
คุกซ่า
ไอ้หลบเข้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าเลิกได้แล้วเหรอ
นี่คือแล้ว
โอ้รอเสร็จก่อนเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
คือเราเสร็จก่อนพี่เราจะ
สวยนะพื้นที่น่าจะเหมือนนะเฮ้ยไม่มันไม่เหมือนไก่มันเหมือนอีกามากกว่าเติมให้มันเหมือนไก่ก่อน
เสร็จละ
เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวดิขอแป๊บนึงเดี๋ยวเติมให้มันเป็นอีก อย่างน้อยเติมให้มันเหมือนไก่สักตัวก็ได้ เออ เอาเหี้ย ไปไม้ตายอีกแล้วนาย
ไม่ใช่แล้วอ่ะโอ้รำคาญของแม่ง
ไปละ
โอ้
มีหีก็เหี้ยละ
อะไรใครว่าอะไร
นี่มันเสื้อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
นี่มันเสื้อเหรอวะ
เออมี
พิมพ์คำอธิบายของคุณ
เออพิมพ์
เสื้อ
อ่ะกูตอบละ แม่งเหี้ยอะไรไม่รู้ ดักยูใครวะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
กูมองภาพใครไม่ออกเลยตัวไอ้เหี้ยอะไรยืนอยู่บนต้นไม้เนี่ย What the fuck เอาอะไรก่อนไปแล้วเหรอ
ใช่ มาครับเราจะมาดูกันว่ามัน ไก่ใส่ลุง
ใช่
<laughs> นี่ไง นี่ไงสัตว์กูแล้วโจทย์ใคร
สไปเดอร์แมน
ก็ดีไงสไปเดอร์แมน
เอ้ยผมว่าโอเค
สวยอ่ะ
เว้ย
ไก่สายลุกทำไมเหลือสามสีวะ
ไอ้ไก่ใส่ลุงกูเท่ดีว่ะกู
อ้าวไอ้กอนอ่ะแล้วดูผมวาด
เฮ้ยโคตรเท่
เอ้ยได้สวยสวย
แล้วก็กลับมาเป็นสไปเดอร์แมน
ไก่สไปเดอร์แมนกับไก่สไปเดอร์แมนกับไก่
เด็กกระโปรงคนหนึ่ง
เด็กกระโปรงคนหนึ่งอยากกินพิซซ่า
อ๋อ
เคยเหี้ยเนี่ย
กูเติมฟันด้วยนะ
เออ
ปีศาจ พิโก
แล้วหลังลงคือเหี้ยอะไรก็ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
กูเติมฟันได้ด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ดูมันวาด
ว่าตามร้องเพลง
ร้องเพลง ร้องเพลงว่ะ
ให้ดูยังไงไปร้องเพลงวะ
ดูดิเหี้ยอะไรไม่รู้
กินไมโครโฟน
โอเคเรื่องสิ
โอเค
โอ้ยริวสะดูมันวาดไอ้เหี้ยความตรงโจทย์เหี้ยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเขาเข้ามาใหม่
มองไม่ออกเลยว่าเป็นเสีย
ครับเข้ามาใหม่แล้วก็
เริ่มมอง มองไม่ออก
กดติดตามไปเลยครับ
ไม่วันเละ
อ๋อเหนื่อยมาดูกันเหนื่อย
เออ ถ้ามึงดูกูก็เลยคนสองคนยืนเดี๋ยวด้วยกันเลย
เสื้อผ้าลายคนยืนอยู่ด้วยกันสองคน
มึงดูเดี๋ยวมันเหมือนแล้วเหมือนเสื้อดูเดี๋ยว
สรรหาคำตอบ
หน้า หน้าจอกูมันเล็กไง
คนกำลังถ่ายรูปอยู่บนเกาะด้วย
โกโป
กล้องโกโปร
เนี่ย
ที่กล้องโกโปรอะ
แย่กลัวว่าตามจะได้ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ยเนี่ยตัวเปลี่ยนผัน ตัวเปลี่ยนผันความเจริญแล้วไหนกล้องโกโปรกู
เหลือตั้งตัว
ไม่มีอะไรไหม มี
กล้องโกโปรกูหายไปไหน
เออ
กัปตันแคนาดาว่าดูฟัก เฮ้ยเหมือนในเรื่อง South Park เลยไอ้ที่มันมีกัปตันแคนาดา
กัปตันแคนาดา
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อกูลงสีด้วยนะเว้ย
สวัสดีครับพี่
อุ้ย โลครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
กัปตันแคนาดา
มันไม่มีความตรงปกพี่
วางเปล่า
อ๋อไอ้กอนมันออกครับ
ลงไม่ทัน ก็นี่กูรู้แล้ว
นี่
ก็
ตัวถ่วงความเจริญของประเทศ ดูมันทำ
ตัวอะไรอ่ะ
มีความคล้ายอันบนแต่ไม่มีความคล้ายโจทย์
นี่ ตัวตาม
เอ้ย
ปิดหรือเปล่า
บอกไม่เป็น
ก็
ก็
คลิก